สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำบายดีบ่จ้า เป็นจั่งใด ให้สามีมานั่งนำก่อนสิไปตลาด น้องมานั่งคุยกันแป๊บหนึ่งเนาะ ผู้ใดได้ของขวัญปีใหม่ ได้ของขวัญคริสต์มาสได้หยังแน่ แล้วก็ของให้แม่ย่าหนักเติบจ้ะ น้องก็ยัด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 เข้าไป กะหวังว่าลาวสิ ลาวบอกเลย ลาวบอกว่าบ่จำเป็นต้องส่งของขวัญมาให้ ลาวก็บอกว่าให้ไปหา ตั้งแต่ว่าเฮาไปบ่ได้ก่อนคริสต์มาส ที่น้องบอกว่า เออ อาจจะไป ตั้งแต่ว่ามันไปบ่ทันจ้ะ เพราะว่ามื้อวันจันทร์นี่ คน architect หรือว่าคนดีไซน์บ้าน เขาสิมาคุยกับเฮาเรื่องห้องครัว แล้วก็เรื่องช่าง อาทิตย์ที่ไปแล้วน้องก็ถ่าช่างมาสองมื้อ วันพฤหัสกับวันศุกร์ แล้วเขาก็บ่มา ช่างอยู่ประเทศนิวซีแลนด์แปลกเด้ บ่คือจั่งช่างอยู่บ้านเฮาเด้ ช่างอยู่นิวซีแลนด์แม่นบ่ เขาสิเป็นแบบว่า เขาสิบ่ได้เฮ็ดงานแบบว่าเขาสิบ่ได้รับเหมาหลังเฮาหลังเดียวเด้ เขาสิรับหม่องอื่นพร้อม เพราะว่าช่างอยู่นิวซีแลนด์เขาต้องมีงานเฮ็ดเรื่อยๆ เขาต้องมีเงินเรื่อยๆ แม่นบ่เดวิด เขาต้องมีเงินเรื่อยๆ จ้ะ เขาสิบ่ให้มันขาดช่วงว่างจั่งซี้นะ เขาต้องมีเงิน เขาต้องรับ รับ รับ ส่วนหลายคันสมมุติว่าคันเขาเฮ็ดงานเป็นทีมนี่คือเขาสิเร่ง แต่ว่าคันเขาเฮ็ดงานคืองานทุบจั่งซี้ งานทุบ งานทุบ สมมุติว่างานทุบห้องครัวแม่นบ่ เขาสิมาเป็นทีม เขาสิทุบแล้วแล้วเขาสิเอาออก หลังจากนั้นคันก่อสร้างแม่นบ่ เขาก็สิมาผู้เดียว งานก่อสร้าง เฮ็ดไม้เฮ็ดหยังซี้ ส่วนหลายเขาสิเฮ็ดผู้เดียว สังเกตเบิ่งเด้อว่า เอ๊ะ ฝรั่งนี่เฮ็ดงาน เขาบ่ได้เฮ็ดงานคือบ้านเฮาเนาะ เพราะว่าค่าแรงมันแพงจ้ะอยู่นี่ บ่แม่นชั่วโมงหนึ่งเท่าใดฮึเดวิด
แม่น
ชั่วโมงหนึ่งบ่แม่นชั่วโมงละ 60 เหรียญพุ้นติจ้า ชั่วโมงหนึ่งเด้ แต่ว่าบ่รู้เด้ อันนี้เว้าสู่ฟังซื่อๆ เนาะ นั่นล่ะ น้องสิไปเด้บัดทีนี้
เดี๋ยวคนมาทาสีสมัยก่อนเขาบอกว่าถ้าต้องมีอะไรส่งค่าช่างชั่วโมงละ 65
พุ้นล่ะ ชั่วโมงเดียวเด้ แพงอยู่เด้จ้า แต่ว่าเฮาก็ต้องเสียค่าภาษีพร้อมละว่า เฮาก็สมมุติว่าได้มา 60 แม่นบ่ล่ะ เฮาก็ต้องเสียภาษี หักภาษี ภาษีมันแพงจ้าอยู่นี่ เฮ็ดงานปุ๊บเฮาก็ต้องจ่ายภาษีเนาะ บ่ทันได้ได้เงินอยู่เขาหักไปก่อน <laughs> นิวซีแลนด์เป็นจั่งซั้น ทุกประเทศแหละเนาะจ้าเนาะ นั่นล่ะก็ต้องซอยกัน คือว่าล่ะ ภาษีมันก็ คันสมมุติว่าคันเฮาเฮ็ดงานภาษีก็ได้เอาไปซอยอีหยังหลายๆ อย่าง เฮ็ดให้ประเทศ แล้วก็ซอยเกี่ยวกับอันนั้นอันนี้ล่ะจ้า ภาษีของเฮาเนาะ ปีใหม่ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความสุข สุขภาพดี แล้วก็คิดหวังสิ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็สิ้นปีนี้ ผู้ใดอยากตั้งเป้าหมาย อยากสิรวย ทำไปเลยจ้ะ เฮ็ดไปเลยจ้ะ ความรวยอยู่บ่ไกลจากเฮา ขอให้เฮาตั้งใจ เป้าหมายมันมีไว้ให้เฮาย่างไป ย่างให้มันไปฮอด ระยะเวลาเท่าไหร่บ่สำคัญเป้าหมายของเฮาต้องชัดเจนน้องกะเป้าหมายอย่างชัดเจนคือกันจ้าน้องกะเฮ็ดบ้านหลังนี้เนาะก็ถือว่าโดนเติบใช้เวลา
2 ปีผ่านไปแล้ว
2 ปีจ้ะ2 ปีผ่านไปแล้วได้เฮ็ด plan บ้านหลังนี้เฮ็ดบ่ได้ง่ายเด้จ้ะส่วนเขาสิมาคุยกับเฮาเราก็มาตกลงเฮ็ดอันนั้นเขาสิมาเรื่อยๆจ้าเฮ็ด plan บ้านหลังนี้แล้วก็น้องก็หวังว่าบ้านหลังนี้เสร็จปีหน้าน้องสิมี plan อีก ต่อๆไป เสร็จสิ้นแล้วแล้วน้องก็สิขอพักผ่อนสักระยะหนึ่งหลังจากนั้นน้องก็สิเริ่มเฮ็ดอีหยังใหม่ๆต่อไปจ้าน้องก็สิมีเป้าหมายคันเฮาบ่มีเป้าหมายมันลอยจ้ะมันลอย มันสิลอย มันสิบ่มีเป้าหมาย มันสิไปเรื่อยๆ มันสิบ่มีจุดหมายปลายทางจั่งซี้นะบ่แม่นว่าเว้าหวังสูงเด้จ้ะมันเฮ็ดให้เฮาเพื่อให้เฮาแบบว่า เป้าหมายเฮาชัดเจนแค่นั้นล่ะเฮาตั้งไว้จั่งซี้เออเฮายังเห็นแสงสว่างให้เฮาเออ ปีนี้เสร็จเฮาเฮ็ดไป หลังจากนั้นเฮาก็พักผ่อนสักปีหนึ่งเก็บเงินแหน่อีกสักปีเฮาก็เบิ่งว่าระยะทางมันเป็นจั่งใดหลังจากนั้นเฮาก็ต่อไปจั่งซี้นะจ้ะน้องก็วางไปจั่งซี้ล่ะวางไปแต่ละปี step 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 ตั้งแต่ว่ารู้แล้วแหละว่าเจ้าของสิเฮ็ดหยังต่อไป เนาะขอบคุณหลายๆจ้าเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ตลาดแล้วก็วันจันทร์นี่น้องต้องเตรียมตัวซื้อของหลายอย่างเลยจ้าเนาะก็สิบ่ได้หยังหลายดอกก็สิบ่ได้ของใหญ่ๆดอกก็สิซื้อกระจุกกระจิกเนี่ยล่ะจ้าให้มันเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีซื่อๆนี่ล่ะเพราะว่า ปีใหม่เนาะเฮาก็ต้องให้ของขวัญซึ่งกันและกันนั่นล่ะ โอเคได้วันที่นี้ไปพ้อกันอยู่ตลาดบ๊ายบายจ้ามันสายแล้วบ๊ายบาย เพราะว่าเงินสดน้องบ่หลายจ้ะที่แรกว่าสิมากดเอา ATM อยู่หม่องนี้แต่ว่าเขาบ่ได้เปิดที่พาพาเขาเปิด4โมงเช้าตอนนี้มัน3โมงครึ่ง3โมงเช้าครึ่งจ้ะอันนี้ถูกจ้ะนี่2เหรียญเอง ซื้อไปไว้อะช่วงคริสต์มาสเพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตมันสิแพงจ้ะถูกๆจ้ามาเด้อสตรอเบอรี่2เหรียญ50เซนต์หนึ่งถูกๆอีกอันหนึงพอเชอร์รี่ก็มีจ้าเชอร์รี่ซื้อซุปเปอร์ก็ได้จ้าเชอร์รี่จ้าเลมอนอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตแพงจ้าเลมอนเราต้องเฮ็ดแนวกินหลายอย่างนะจ้ะเนาะเอาไปเฮ็ดไก่เอาไปเฮ็ดแลมเฮ็ดเกิดอิหยังก็เอาไปเฮ็ดลาบ สองอัน บรอกโคลีจ้ะเป็นแบบใดจ้ะ บรอกโคลีถูกถูกจ้ะบรอกโคลี1 เหรียญ1 เหรียญ50 เซนต์จ้ะถูกมาก เอาเลือกเบิ่งว่าอันใดมันแก่อันนี้มันแก่แล้วจ้ะนี่ แบบนี้ แบบนี้ไม่แก่จ้ะนี่ แบบนี้งามๆนี่ปะ cauliflower ก็มีจ้ะ ปะ
คุณจะทำ cauliflower? No ผมไม่ชอบมัน
คุณทำ เขาเรียกหัวอีหยังนี่
Fennel.
Fennel จ้ะเอาไปเฮ็ดสลัดจ้ะ เอออันนั้นก็มีเดวิดนี่ อันนี้เท่าใดนี่2 เหรียญ
มา ละ2 เหรียญหนึ่งมา
ถูกจ้ะถูกถูกไหม
Yep.
ถูกอีหลีเด้อถูกคักถูกแน่เห็นบ่ งามงามแหมพูดล่ะแครอทแหม แครอทน้อยจ้า บ่ทันได้ใหญ่ปานใด แครอทงามเนาะ นี่เนาะไม่ใหญ่มากเนาะ
Uh-huh. Yep.
นี่จ้ะ ไปย่างจ่ายเงินจ้ะ
Cauliflower
ออก cauliflower ก่อนไป
ที่นั่น มันมี recipe หลายอัน cauliflower
อย่า ให้เดวิดเฮ็ดกับข้าวจ้ะ ไป อ๋อเดวิดไปไหม
คุณเลือกหรือผมเลือก
ไม่ต้องใหญ่นะเอาเล็กๆ
มันใหญ่ทั้งหมด
เอาเล็กๆ เออสวยๆปะ Yeah, tree. Yeah. Thank you. เดวิดจ่ายเงิน
อือฮึ
นี่ต้นหอมจ้ะต้นหอมคล้ายๆบ้านเฮาเลย ถ้าต้นใหญ่สิมันบ่แซ่บ ต้นใหญ่แบบนี้บ่แซ่บจ้ะ ต้องเป็นต้นแบบนี้ค่อยสิแซ่บนี่ต้นน้อยๆจั่งซี้จ้ะ ต้นละกำละ1 เหรียญ กำละ1 เหรียญนี่แบบนี้จ้ะนี่คล้ายๆกัน เพราะว่าบ้านน้องบ่มีแล้วจ้ะมีตั้งแต่ใบ เที่ยได้เอาไปเฮ็ดกับข้าว ต้นหอม สามต้นพอจ้ะนาวลูกละ2 เหรียญแพงมากจ้ะบักนาว แพงมาก อะไรอีกไปดูตรงนู้นดิอ้วนไปดูดิ โอ้ one pack how much is that one?
$5.
$5 เดวิดเอาใส่ในอ่ะเอาใส่ อ่ะอะไรนะเอาใส่อ่ะ ใส่ในตู้เย็นไว้จ้ะ นี่ เยอะมากเยอะ $5 <laughs>
Are you Thai?
Yeah, I'm from Thailand. Are you?
Cambodia.
Cambodia. ปะจากนั้นน้องก็จะเอาสองอันจ้ะไปตลาดปะลูกเล็ก ลูกเล็กก็ดี เอาแพ็คหนึ่งจ้ะ
มันไม่ยากอันนี้
I don't know แฮม
เยอะเยอะ
ขาหมู ผู้ใดครอบครัวใหญ่ๆกินหลายๆคนจ้ะมันมีหลายอันนี้100เหรียญ
มีหลายราคาอันนี้ 100
อันนี้เท่าไหร่49เหรียญ เพราะว่า
94
มันสิเข้าในตู้อบเฮาบ่ได้พร้อม ด้วยมันบ่จำเป็นต้องซื้ออันหลายจ้ะ
เราไม่เคยกินเยอะขนาดนั้น
เฮาบ่กินหลายขนาดนั้นเฮาสิซื้ออย่างอื่น เอาอันไหน
อันนี้
จูเลียสิมักจ้ะแบบนี้ แต่ว่าน้องบ่ค่อยมักปานใดแฮม
ไม่มีแต่
น้องมักไก่จ้ะมักไก่มักเป็ดไปจั่งซั้น
ถ้าอยากมีหนึ่งอันอบในเตาอันนี้ก็ได้ อ่าฮะ Yep
มีหลายราคาจ้ะเห็นบ่หลาย
อันนี้ถ้าคน
27เหรียญ
เยอะ26 23
23เหรียญมีเบิด
21
21เหรียญ
26
26เหรียญ
25
25อันนี้ที่น้องเคยซื้อ เบคอนไปเบิ่งไก่จ้ะทำบาร์บีคิวด้วยเนาะ มาขยับมา อันนี้สำหรับบาร์บีคิวจ้ะ อันนี้จะเก็บไว้ได้นาน เพราะว่าเขาแพ็คเขาจัดการดีดี13เหรียญ11เหรียญเอา12เหรียญค่ะ เป็ดบ่มีจ้ะเป็ดเบิดแล้วบ่มีเป็ด
เขาบอกว่ามันหาย
มันหาย
Yep
แสดงว่ามันหมด
ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาสั่งแต่มันออกแต่มันไม่ทวงครับมันหาย
อ๋อมันมายังไม่ถึง โอเค ไปเอาไส้กรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ทวงมันหาย
เค้กคริสต์มาสจ้ะ มีเยอะ เลือกบ่ถูกว่าจะเอาอะไร <laughs> เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ อันนี้หนักเกินไปหรือเปล่า ปะเสร็จแล้ว ไป คนกำลังหลายจ้ะคนมาซื้อของหลายแล้วปะอันนี้ใบบักหูด <laughs> ดีใจ เพราะว่าปกติแล้วบ่สิไปซื้อสามสี่อันอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตสามสี่ใบ3 เหรียญจ้ะบ่แม่นถูกๆเด้ อันนี้5 เหรียญถูกนะเดวิดนะ
อืม
ถูกถูกได้นี่โอ้ <laughs> ดีใจจ้ะมันยังดอกของน้องมันได้ขึ้นจ้ะใบบักกูด ต้นหอมอันละเหรียญหนึ่งแต่ว่าเขาก็คิดให้2 เหรียญบุนี่เดวิดเขาคิดให้น้อง2 เหรียญนะนี่บ่เป็นอย่างจ้ะ เราก็ได้สตรอเบอรี่มา เดี๋ยว บักม่วงเอาไว้เฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงให้เดวิดจ้ะ แล้วมาข้าวเหนียวบักม่วง cauliflower เดี๋ยวน้องสิเก็บจ้ะ เดี๋ยวน้องขอตัวก่อนขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจเนาะจ้ะเนาะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย